กลองคำกำหนดถ้อยสุภวาร พระเกียรติแผ่ไพศาลสถิตฟ้า พระก่อเกื้อประทานทวยราษฎร์ทั่วเฮย ถ้าเปรียบมิ่งขวัญล่า อุ่นเกล้าพทัยผอง ห้าธันวามาศเรืองเรืองทวี ประชาเปี่ยมภักดีแด่ไทย ขอทรงพระเกษมศรีสุขสวัสดิ์สรานแฮ เฉลิมพระชนพิสิทธิ์ให้พ่อไทยเกษมสาร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง